ก็ในฐานะที่จะมาตอบคอมเมนต์ของคนนี้ด้วยละกัน สอนเล่นกับบอกของที่ต้องใช้เล่น VRChat หน่อยค่ะ ใช่ไหมจะพิมพ์คำว่าหน่อยใช่ไหมเนี่ย โอเคเราจะมาสอนเล่นก่อนไอของที่ใช้อ่ะไว้ทีหลัง เอาสอนเล่นก่อน อย่างแรกคุณต้องมีบัญชี VRChat ซึ่งง่ายๆ กดเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์ว่า VRChat พอกด VRChat เสร็จปุ๊บใช่ไหมให้กดไปที่คำว่า Login อ่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่และยังไม่มีบัญชีให้กดคำว่า create a new account ก็คือไปสร้างบัญชีใหม่ก่อนตรงนี้ข้างบน ไอ้ส่วนข้างบนนี่ก็คือชื่อที่ใช้แสดงเวลาเราอยู่ในเกมนะ อย่างเช่นผมตั้งชื่อว่า KizzSteel ตามชื่อช่องแล้วกัน ในชื่อที่อยู่บนหัวเราจะเป็นชื่อคำว่า KizzSteel นะ พอเราสมัครกดปุ๊บ create account เสร็จเรียบร้อยใช่ไหม เสร็จแล้วให้เราไปที่อีเมลหรือ Gmail ที่เราใช้สมัครเมื่อกี้นี้ให้ไปยืนยัน มันจะขึ้นอ่ามันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ มันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ โอเคนะ VRChat welcome to VRChat แล้วก็ตามด้วยชื่อเราที่เราใช้สมัครเมื่อกี้ ให้เรากดตรงนี้ click here to confirm กันตรงนี้นะ พอเรากด click here to confirm your email address พอเรากดตรงนี้ปุ๊บ แปลว่าเรา confirm แล้ว เรายืนยันแล้ว แค่นี้บัญชีก็ถูกสร้างเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ เอ้ย แล้วไอ้คนที่บอกให้ผมสอนเนี่ยเขามีบัญชี Steam ยังวะ ลองไปค้นหาวิธี ถ้าเกิดสร้างบัญชี Steam ไม่เป็น ลองไปค้นหาใน YouTube มีเยอะแยะ โอเคนะ ให้คุณพิมพ์ว่า VRChat จากนั้นคุณก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อย โอเค เมื่อเราดาวน์โหลดติดตั้ง VRChat เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นหน้านี้ Welcome to the world of VRChat อ่า เมื่อกี้เราสมัครบัญชี VRChat ไปแล้วใช่ไหม ถ้าหากคุณสมัครเสร็จแล้ว ให้กดไปที่ VRChat ซึ่งคุณสามารถใช้บัญชี Steam ก็ได้ แต่มันจะแบบชื่อข้างหลังจะเป็นตามด้วยตัวเลข แล้วก็รหัสอะไรบลาๆมันจะไม่สวย ชื่อจะไม่สวยเอา พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บก็ให้ใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค อันนี้คือชื่อ username แล้วก็อีเมลหรือจะใส่เป็นอีเมลก็ได้ แต่ผมคิดว่า username อ่ะมันจะง่ายกว่า ถ้าคุณใส่ username เสร็จแล้วให้กดโอเค enter นะก็ได้ แล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านที่เราตั้งไปเมื่อกี้ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นการสมัครแล้วก็เข้ามาเล่นเบื้องต้นแล้ว โอ้ ลืมบอกว่าก่อนหน้านั้นอ่ะ มันจะสอนให้คุณแบบควบคุมตัวละครอะไร blah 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 ก็ทำตามที่มันสอนไปก่อนแล้วกันนะ โอเค เราก็จะมาสู่ World VRChat เริ่มแรกของเราแล้วนะ โอ้ไม่ได้มา World นี้ตั้งนานเลยเนี่ย อ้าว แล้วอวตารล่ะ อวตารเริ่มแรกที่คนเริ่มแรกจะมาใส่หรือหาจากไหนก็ตรงนี้ได้เลย สามารถกดเลือก หามาใส่ได้เลยเต็มที่ อ้าวแล้วถ้ามันไม่สวยมันไม่ถูกใจอ่ะ หาอวตารจากไหนดี เปลี่ยนอวตารแล้วอย่าหาอวตารใหม่นี่ <coughs> ให้คนกด อี เอส ซี ขึ้นมา แปะ กด อี เอส ซี ขึ้นมา ไปที่คำว่าโลกก็คือ world ตรงนี้กดเข้าไป พอกดเสร็จปุ๊บ เลื่อนลงมา อ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเลื่อนลงมา ปึ๊บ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 อ่ะมันจะมีหัวสองหัวข้อก็คือที่ผมเห็นตอนนี้นะ มันจะมีคำว่า Avatar Worlds New ก็คือ World Avatar ที่แม่งอัปเดตใหม่หรือเข้ามาใหม่ หรือจะเป็น World Avatar แบบ Random ก็ได้ว่าจะสุ่ม World ที่มันมี Avatar ให้โคลน ก็เราก็นั่งหาอาจจะเป็นเป็นนาทีเป็นชั่วโมงก็หากันมานะบอกเลย Avatar มันมีเป็นล้านอ่ะ อยากได้ไหนเลือกเลย โอเค สมมติเราเจอ World Avatar ที่แบบสมมติว่าถูกใจแล้วละกันนะ เราก็กดไปที่ตรงนั้นกดไปเลย กดไปเลยมันไม่กัด จากนั้นให้กดไปที่ นี่เห็นเห็นบวกไหมกดสร้างใหม่เนี่ย ให้กดไปที่ Friend Plus นะ เพื่อเป็นการสร้างปุ๊บแล้วก็เลือกนี่แล้วก็ไอ้นี่เห็นเซิร์ฟข้างล่างสี่อันไหมกดไปที่ญี่ปุ่นเพราะว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ping น้อยที่สุดแล้วไปกดปุ๊บเราจะไปเจอคนญี่ปุ่นหรือเปล่าอ้าอย่างไม่ใช่มันคือ world ส่วนตัวอ่ะกดไปที่ friend join ไปได้เลย มันจะกลายเป็น world private หรือ world ส่วนตัวโดยอัตโนมัติไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยจะไปเจอคนญี่ปุ่นจะไปเจอฝรั่งอุ้ยจะคุยไม่รู้เรื่องจะโดนอะไรหรือเปล่าไม่ต้องกลัวมันคือ world ส่วนตัวเว้ยการทำอย่างนี้คือการเป็น world ส่วนตัวถ้าเกิดคุณกดไปแล้วแล้วคุณกดคำว่า join ไปเลยนั่นคือ world public คุณไปคุยกับฝรั่งแน่นอนไม่ก็คุยกับชาวต่างชาตินั่นแหละ โอเค เราก็โหลดเข้า world มาแล้วเรียบร้อย แล้วก็หาอยู่ไหนว่าอวตารอยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ยมันจะเขียนแล้วเห็นไหมมันไม่ใช่คำว่า skin มันคืออวตารเออสมมติว่าผมอยากได้อันไหนดีวะเนี่ยอันไหนมันดูหลอนๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ากูมา world อะไรเงี้ยวะเนี่ยกูมา world อะไรวะเนี่ยเอาเป็นไอหัวขาวดิมาอย่างเนี้ยโหลดโหลดเสร็จยังโอ้ยโหลดช้าจังเลยอ่ะโหแล้วก็สังเกตว่าเอ้ยทำไม ผู้เล่นมันชอบมองอะไรตรงนู้นที่แบบมองเรามองไม่เห็นใช่ไหมพอเรามองไม่เห็นเพราะว่ามันคือกระจกเว้ยเนี่ยมันจะมีคำว่า high กับ low เนี่ยถ้าคุณคอมสเปคก็แรงอยู่อะไรเงี้ยก็กด high ไปเลยถ้าคุณน่าจะไม่ไหวก็กด low ก็ได้ก็เห็นเหมือนกันแต่จะแตกต่างนิดหน่อยอะกด high ก็จะเป็นอย่างนี้เลยมันจะดูแบบสะท้อนจากข้างหลังฉากหลังด้วยอ่ะนี่ก็คืออวตารใหม่ของเราเป็นไง แล้วแล้วกดคุยยังไงกดไงกดตัว V เนี่ยปากเราอะโหล test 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 อะโหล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 เมื่อเราเอ่อได้อวตารใหม่มาแล้วใช่ไหมแล้วอยากไปหา world คนไทยห้ามเรียกเซิร์ฟคนไทยนะเรียก world world อ่ะ W O R L D อ่ะคนไทยอ่ะจากไหนอ่ะจะไปหาคนไทยจากไหนกด E S C ขึ้นมาครับผมกด E S C ขึ้นมาไปที่คำว่า world เหมือนกันปกติแล้วก็ search หาเลยพิมพ์ไทย T H A I ไทยเออแล้วก็เราก็หาเนี่ยไหนวะ จะเจอปะวะจะเจอศาลาพักใจไหมนี่ไงศาลาพักใจที่จริงคุณก็พิมพ์ว่าศาลาพักใจก็ได้แต่ถ้าเกิดพิมพ์ว่าไตไตเลยกูถ้าเกิดพิมพ์คำว่าไทยอ่ะมันจะเจอแบบเยอะมากเลยเห็นไหม world คนไทยเต็มไปหมดแต่ถ้าเป็น world หลักๆจริงๆอ่ะก็คือศาลาพักใจคุณก็พิมพ์คำว่าศาลาเว้นวรรคพักใจอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันก็จะเจอเหมือนกันอ่ะกดไปเลยโอเคแล้วเราสามารถกดจอยได้เลยไหมใช่สามารถกดจอยได้เลยแต่เฮ้ยแต่โลกที่เราจะจอยไปอ่ะมันมีแค่คนเดียวเอง ลองอ่ะมาดูทางขวามือครับดูขวามือเห็นยังจะมีจำนวนคนเห็นไหมอันนี้ world นี้ยี่สิบสองคน world นี้สิบห้าคน world นี้ห้าคนอะไรก็ว่าไปแล้วข้างหลังนี่คืออะไรอ่ะ มันคือ world นั้นอ่ะมีเพื่อนเราอยู่ด้วยกี่คนอย่างเช่น world นี้มีเพื่อนผมอยู่หนึ่งคนก็กดเข้าไป มันจะขึ้นแล้วพอกดปุ๊บ มันจะขึ้นมาตรงนี้อ่ะแล้วก็กด join world ไปได้เลยโอเคตอนนี้เราก็อยู่ใน world คนไทยเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหโหลดโหลดค่อยๆโหลดนะโอ้ยกระตุกกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลางซึ่งคอมสเปคแนะนำเหรอถ้าถามว่าแนะนำว่าสเปคขนาดไหนก็ถ้าเป็นใน gen ปัจจุบันนะก็เป็น Gen สิบสองอ่ะ Gen ประมาณ Gen เก้า Gen สิบ Gen สิบสอง ยังไงก็เล่นได้เว้ยแล้วถามว่าเออผมอยากเห็นอวตารทุกคนทำยังไง กดไปที่ อี เอส ซี เหมือนเดิมครับผมทุกอย่างอยู่ที่ อี เอส ซี หมดเลย กดไปที่ อี เอส ซี นะ ไปที่เอ่ออันเนี้ยเห็นที่เป็นรูปโล่ไหมกดไปที่รูปโล่เว้ย แล้วคุณสามารถเลือกได้เลยว่าจะเปิดทุกคนจะรับของทุกๆคน หรือคุณจะ maximum ก็แล้วแต่ หรือจะเป็น custom ก็ได้แต่ผมแบบง่ายๆไง กด none ไปเลยเปิดรับทุกๆคน รอมันโหลดครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนเข้ามาดูคลิปผมแบบกลุ่มข้างหน้าจะมาดูคลิปผมก็ได้ก็ขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาตรบกวนแป๊บหนึ่งตรงนี้ด้วยคนนี้ด้วยมานั่งเก๊กรอตรงเนี้ย <laughs> ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเฮ้ยผมจะเข้าไปหาคนเนี้ยเฮ้ยเขาหายไปไหนทำไมผมไม่เห็นอวตารพวกเขาเฮ้ยทำยังไง ใช่ครับมันมีทางออกเสมอครับทุกปัญหา ก็คือคุณกดทุกอย่าง อี เอส ซี ครับอ่ะอันนี้เข้าไปใกล้ก่อนอ่ะขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตทดลอง ก็คือกด อี เอส ซี ครับ พอกด อี เอส ซีเสร็จปุ๊บ
โอ้อยากได้วิชา
ไปที่ setting
โปรดสั่งสอนข้าด้วยเถิดท่านอาจารย์
ไปที่ setting เสร็จปุ๊บก็เลื่อนลงมา มันจะมีไหมวะ
ต๊กเหล็งโตต๋ง
อื ม อ๋อแสดงว่ามี setting อยู่ในหัวข้อย่อย งั้นไปหัวข้อใหญ่วิธีการไป setting หัวข้อใหญ่ก็คือ ขยายหน้าจอตรงนี้นะ เห็นตรงนี้ไหมกดขยายออกมาเลย
หายเล่น
พอกดขยายมาเสร็จปุ๊บ นี่เห็นนี่ไหม personal space ถ้าเกิดคุณเพิ่งโหลดมาใหม่ เพิ่งทุกอย่างมาใหม่หมดอะมันจะ on ด้วยอัตโนมัติ ให้คุณ off เห็นไหม off ปุ๊บโผล่ขึ้นมาเต็มเลย พอ off ปุ๊บทุกคนก็สามารถเอ่อ เอ่อขออนุญาตนะครับ เห็นไหมทุกคนก็สามารถ
คือปัญหาผมต้องไปหาเงินมาจ้างเขา
มาถูอย่างนี้ได้เหมือนกัน <laughs> ขออย่าถ่ายคลิปนะครับ <laughs> แล้วก็วิธีการกดแบบว่าพวก emote หรือเขาเรียกอะไรพวกคุณต้องกด shift ค้างนะ พอกด shift ค้างเสร็จปุ๊บก็กด จะมี เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ แปด ก็คือทุกครั้งที่เวลากดอย่างนั้นนะต้องกด shift ค้างแล้วกด เอฟ หนึ่ง มีอะไรไหม เอฟ สอง ยังไม่มี เอฟ สาม ยังไม่มี เอฟ สี่ โอเคมีแล้ว
สลับยาก
เอฟ ห้า เอฟ หก เอฟ เจ็ด เอฟ แปด เห็นไหม เอฟ เก้า มีไหม ไม่มี โอเค แล้วก็การทำอย่างเงี้ยอวตารทุกตัวมันจะถูกเซตไม่เหมือนกันนะทุกคนก็ลองไปกด
ปกติพวกผมแค่นี้เราต้องหาไฟล์ในโฟลเดอร์ไหมครับ
Shift เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ แปดดูว่ามันมีอะไรบ้าง
เช่น
อ้าว แล้วอยากจะ add เพื่อนใหม่ทำยังไงล่ะ ก็สมมุติคุณอยากจะ add เพื่อนกับคนคนนี้ใช่ไหมให้คุณเหมือนกันครับ กด อี เอส ซี แล้วก็เล็งเมาส์เนี่ยไปที่ตัวของเขาจะขึ้นขอบสีฟ้าเห็นใช่ไหม จากนั้นก็ friend request ครับ กดไป ปุ๊บ มันจะส่งคำขอเป็นเพื่อนกับคนคนนี้ แล้วก็ถ้าคนคนนั้นรับเป็นเพื่อนแล้วชื่อของเขาจะกลายเป็นสีเหลืองครับผมอ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติเอ้ยอยู่ดีก็แบบเอ้ยอยากได้อวตารคนนี้มันดูแบบน่ารักมากเลยอะไรเงี้ย ก็แบบว่าพี่ครับผมขออวตารขอคนอวตารพี่ได้ไหม เมื่อเขาเปิดแล้ว หัวข้อนี้จะติดแล้วคุณก็กดโคนได้เลย โอเค เรามาต่อจากคอมเมนต์เมื่อต้นคลิปนะว่าสอนเล่นกับบอกของที่ต้องใช้เล่นใช่ไหม ก็อันนี้ไม่ได้กวนตีนนะ อันดับแรกคุณต้องมีคอมแล้วก็โน้ตบุ๊กใช่ครับผม คุณต้องมีคอมกับโน้ตบุ๊กก่อน ส่วนเรื่องสเปคนี่ผมไม่สามารถบอกได้จริงๆ เพราะว่ามันมีคำว่า เล่นได้กับเล่นได้เพลิดเพลิน เล่นได้คือใช่ครับคุณเล่นได้แต่มันอาจจะกระตุกเห็นไหมอันนี้คือ smooth ลื่นๆปกติ มันอาจจะกระตุกจนแบบรู้สึกไม่ค่อยประทับใจกับการเล่นใช่ไหมกับเล่นได้เพลิดเพลินคืออย่างนี้ลื่นเลยเห็นไหมแล้วคนที่ใช้ วี อาร์ ล่ะใช้อะไรเล่นแยกประเภทก็คือ วี อาร์ ที่เชื่อมต่อกับ พี ซี พี ซี นี่คืออะไรคอมพิวเตอร์นั่นแหละจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ วี อาร์ อีกประเภทหนึ่งก็คือ วี อาร์ Standalone วี อาร์ Standalone คืออะไร มันก็คือ วี อาร์ ที่แบบไม่ต้องต่อไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อ พี ซี ก็ได้ก็เล่นได้เพลิดเพลินเหมือนกัน แต่ข้อเสียคือมันจะมีแบตเตอรี่อาจจะเล่นได้ไม่นานเหมือนที่แบบเป็น วี อาร์ ต่อ พี ซี ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่เลย แล้วก็ วี อาร์ Standalone ข้อดีของมันคือมันก็แบบไม่จำเป็นต้องมีคอมแรงๆ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องแบบต้องเชื่อมต่อคอมใช่ไหมมันก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ข้อเสียมันก็มีก็คือแบตอาจจะหมดเร็วก็ได้ เออ แล้วก็มีมีบอกถ้า วี อาร์ Standalone ไม่ได้เชื่อมต่อ พี ซี นะ บอกก่อนว่า อันนี้อันนี้วงเล็บนะ วงเล็บตัวใหญ่ๆเลย เป็น วี อาร์ Standalone ก็คือพวก Oculus อะไรพวกนั้นอะ Quest สอง Quest สาม อะไรเงี้ย ถ้าคุณไม่ได้เชื่อมต่อ พี ซี Avatar บางคนมันจะไม่โหลด มันจะไม่รองรับ Quest นะ ก็คือถ้าเกิดคุณอยากเห็น Avatar สวยๆ แบบอย่างเช่นคนนู้นคนนั้นคนนี้ ซึ่งกูอยู่ใน world คนเดียวไม่มียกตัวอย่าง คุณก็ต้องเอาสายอะเสียบเข้าต่อคอมนะ คุณไม่สามารถเห็นเหมือนคนอื่นที่แบบเชื่อมต่อแบบ พี ซี อย่างนี้ได้นะ มันจะเห็นไม่เหมือนคนอื่น ถ้าเกิดคุณไม่ยอมเสียบสายเชื่อมต่อคอม ถ้าคุณเป็น วี อาร์ Standalone เช่นพวก Quest สอง Quest สาม blah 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 อะไรเงี้ย แล้วสเปคของการที่คุณจะใช้ วี อาร์ ล่ะ คอมคุณต้องแรงขนาดไหน ถ้าเป็นแบบ วี อาร์ ที่แบบต้องเสียบแบบนี้นะ อันดับแรกที่ผมลองมากับตัวแล้ว ซี พี ยู คุณต้องแรงครับ ใช่ครับ ซี พี ยู คุณต้องแรง คุณจะใช้เป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เล่นก็ได้เหมือนกัน เพราะผมก็ลองใช้คอมเครื่องเก่าแต่ว่าเป็น ซี พี ยู ตัวใหม่ มันก็แรงเล่นลื่นปกติเลย แล้วรองลงมาคืออะไร รองลงมาคือแรมครับ อ้าวเราสงสัยว่าทำไมไม่ใช้การ์ดจอล่ะ มันคือแรมครับ ไอเกมนี้โคตรกินทรัพยากรแรมเลยล่ะครับ ถ้าเกิดคุณอยู่คน world เยอะๆ แล้วแบบมี avatar สวยๆ เต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย โอเค ก็ต้องขอจบการสอนเล่นเพียงเท่านี้ หากมีสงสัยตรงไหนอีกก็คอมเมนต์ ถ้าเกิดใครยังมีคำถามสามารถคอมเมนต์ได้ ไม่กัดแน่นอน โอเคครับผม บ๊ายบายจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วย บ๊ายบาย